สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบูรณาการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิธีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ นะก็คลิปนี้ก็จะเป็นชุดนะครับซีรีส์ที่พูดถึงเรื่องของธรรมะภาคปฏิบัตินะครับเพราะว่ามี เอฟ ซี ผู้รับชมนะบางท่านเนี่ยก็สอบถามมานะอยากจะทราบเรื่องของธรรมะภาคปฏิบัติ ซึ่งผมก็จะเล่าแบ่งปันนะครับนะในบางเรื่องแล้วกันนะคงเล่าไม่ได้หมดทุกเรื่องนะครับเพราะเป็นเรื่องของปัจจตังเรื่องที่รู้เฉพาะตนจริงๆซึ่งก็ตอบได้ยากนะครับผู้คนยุคสมัยนี้ซึ่งกำลังเผชิญวิกฤตต่างๆนะพบเจอความทุกข์ต่างๆจะมีสักกี่มากน้อยนะที่สนใจที่จะค้นหาความจริงเรื่องของทุกข์และความดับทุกข์นะครับหรือว่าจะปล่อยวิถีชีวิตไปเรื่อยๆเพราะมองเห็นเรื่องของความทุกข์เป็นเรื่องธรรมดาก็ปล่อยไปนะวันนี้ทุกข์มากพรุ่งนี้ทุกข์น้อยวันมะรืนทุกข์มากทุกข์น้อยสลับกันไปนะก็จะเป็นความเคยชินไป แต่ต้องบอกว่าความทุกข์มันเกิดกับมนุษย์นะไม่ว่าจะเป็นชาติไหนนะไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติใดนะคนในโลกใบนี้ล้วนพบเจอความทุกข์ และก็แบบเดียวกันนะครับ คนในโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติใดนะ ก็มีสิทธิ์ที่จะดับทุกข์ได้เหมือนกัน ถ้าเกิดเป็นมนุษย์นะมีกายและใจนะไม่ว่าจะเป็นชนชาติตะวันออกตะวันตก นะไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติอะไรก็แล้วแต่ ถือว่าเป็นมนุษย์นะครับมีกายและใจ เพราะว่าคำสอนในพุทธศาสนาความทุกข์นะที่เกิดขึ้นในใจและความดับทุกข์ก็เกิดขึ้นที่ในใจนั่นเอง เพียงแต่ว่าเราจะแสวงหาคำตอบหรือไม่และทำอย่างไร ซึ่งแน่นอนครับก็มีหลายท่านที่สนใจนะในการแสวงหาความจริงในเรื่องของทุกข์และความดับทุกข์แต่ก็ไม่ทราบจะทำอย่างไรนะอ่านหนังสือธรรมะก็แล้วฟังธรรมะก็แล้ว มันก็ไม่ดับฮะ จนหลายคนคิดว่าต้องรอไปบวชก่อนนะแล้วค่อยไปปฏิบัติธรรม ก็ต้องบอกว่าถ้าเรามีความคิดเห็นแบบนั้นนี่ต้องบอกว่าน่าเสียดายวันเวลานะเพราะจริงๆแล้วการประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยสามารถทำได้ แม้จะเป็นชาวบ้านนะเป็นฆราวาสต้องออกไปทำมาหากินเลี้ยงชีพมีครอบครัวมีบุตร มีธิดานะมีคู่ครองนะสามารถทำได้นะครับเพียงแต่รู้จักแบ่งเวลาในการฝึกฝนปฏิบัติธรรม นะเพราะฉะนั้นธรรมะภาคปฏิบัติเนี่ยก็มีหลายท่านนะครับสนใจแต่ก็ไม่ทราบจะเริ่มต้นอย่างไร เริ่มต้นให้หลับตาหลับตาเสร็จแล้วยังไงฮะเกิดภาพขึ้นมานะแล้วตามภาพนั้นไปหรือเปล่า นะหรือว่าหลับตาแล้วยังไงฮะเห็นนิมิตแล้วแล้วถือว่าปฏิบัติก้าวหน้าไหมวัดอย่างไรนะครับผมจึงได้เริ่มทำนะครับเอ่อเรียกว่าหมวดธรรมะนะที่เป็นแผนที่หลักสำคัญสำหรับผู้ที่สนใจ ปฏิบัติธรรมนะครับควรจะทราบไว้ก่อน นะซึ่งก็คือหมวดธรรมที่ว่าโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการ ซึ่งผมมองว่าเป็นแผนที่หลักแผนที่สำคัญนะสำหรับผู้ที่มุ่งหวังมรรคผลนิพพานค้นหาทุกข์และความดับทุกข์นะครับ ก็คือมีหมวดธรรมย่อยในโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการ นะที่ไล่เป็นหมวดหมู่นะเช่นสติปัฏฐานสี่นะครับสัมมัปปธานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดแล้วก็อริยมรรคมีองค์แปดนะซึ่งสามารถย้อนกลับไป ดูได้นะครับในคลิปเก่าผม ซึ่งผมมองว่าแผนที่เนี่ยคือการปฏิบัติธรรมเนี่ยสำคัญ มันทำให้ท่านเวลาลงมือปฏิบัติเราไม่หลงฮะท่านจะได้ไปเทียบดูหลังจากที่ปฏิบัตินะในแต่ละวันในแต่ละสัปดาห์แต่ละเดือนเนี่ยเราย้อนเปรียบเทียบดูครับกับแผนที่นะครับถ้าท่านหลงมาจากแผนที่เนี่ย ก็จะหลงทางได้เหมือนแผนที่นี้สำคัญ แต่แผนที่นี้ก็ไม่สามารถใช้ได้ทันทีทันใด ในธรรมะภาคปฏิบัติเมื่อเรา หลับตาทำสมาธิ เพราะว่าเราดูไม่ออกฮะ ว่าสิ่งที่เราเห็นนะตอนที่เราหลับตาทำสมาธิอะไรต่างๆเนี่ยธรรมะนี่คืออะไร กุศลธรรมอกุศลธรรมคืออะไร ดูไม่ออกฮะ ใช้ธรรมะหมวดไหนอยู่นะตอนนี้เราเจริญสติปัฏฐานสี่อยู่ไหม เราเจริญสัมมัปปธานสี่อยู่ไหมนะเราเจริญอิทธิบาทสี่อยู่ไหม เรามีอินทรีย์ห้าพละห้าแล้วหรือยังนะเรามีโพชฌงค์เจ็ดมีอริยมรรคมีองค์แปดหรือยังดูไม่ออกฮะว่าธรรมะภาคปฏิบัติไม่มีชื่อเสียงเรียงนามเหมือนกับธรรมะภาคปริยัติที่เขียนมาให้เราอ่านนะที่ให้เราดูให้เราฟัง นะไม่มีฮะ ก็คือหลับตาไปก็คือ ก็มีแต่ว่าความมืดหลับตาไปก็จะมีเสียงนะมีลมพัดมาต้องตัว นะครับมีกลิ่นมาแตะจมูกนะครับแล้วก็มีความคิดนึกในหัวสมองนะมีภาพคนที่รักบ้างเกลียดบ้างหลงบ้างปรากฏขึ้นมา เพราะฉะนั้นธรรมะอยู่ที่ไหน นะแล้วกิเลสอยู่ที่ไหนคือดูไม่ออกฮะ แล้วเราจะเอาเอ่อสิ่งที่เรียกว่าแผนที่เนี้ยไปทำอะไรนะในทางมาภาคปฏิบัติ เราจะเรื่องของโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการนะเราจะเอาเรื่องของต่างๆไปทำอย่างไรบางทีหลับตาปุ๊บง่วงนอนฮะ หลับตาปุ๊บฟุ้งซ่านคิดถึงเรื่องการงานคิดถึงเรื่องคนใกล้ตัวเป็นห่วงนู่นห่วงนี่ห่วงนั่นคิดไปอดีตคิดไปอนาคต ผมบอกว่าธรรมะภาคปฏิบัติเนี่ยมีความแตกต่างนะครับจากธรรมะภาคทฤษฎี ผมเลยบอกว่าอย่างนี้ครับเวลาเราไปฟังครูบาอาจารย์ที่เป็นสายพระป่ากรรมฐานถ้าจะบอกเริ่มแรกเลย นะให้เราทำสมาธิหลับตาแล้วดูลมหายใจเข้าลมหายใจออก รู้หรือไม่ว่าลมหายใจเข้าลมหายใจออกลมหายใจสั้นหรือลมหายใจยาว ลมหายใจหยาบหรือละเอียด การตามดูตามรู้ลมหายใจนี่แหละครับ นั่นแหละครับเรียกว่าการเจริญสติปัฏฐานสี่ ก็คือการตั้งสติไว้ที่กาย กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน เขาเรียกว่าการดูลมหายใจเข้าออก แล้วถ้าเกิดว่าเราทำไม่ได้ฮะเพราะว่าเราทำไปแล้วหลุดฮะจิตฟุ้งไปคิดนะจิตง่วงนอนเนี่ยนะครับให้เราบริกรรม พุทโธพุทโธพุทโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ นั่นคือธรรมะข้อไหนฮะ นั่นก็คือการเจริญสัมมัปปธานสี่ฮะ สัมมัปปธานสี่ก็คือความเพียร นะที่ยับยั้งอกุศลที่ยังไม่เกิดนะไม่ให้เกิด นะความเพียรที่จะละ อกุศลธรรมที่เกิดแล้วให้หายไป ความเพียรที่จะเจริญกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น และความเพียรที่จะรักษากุศลธรรมที่เกิดแล้วให้ตั้งมั่น เพราะฉะนั้นถ้าเราบริกรรมพุทโธพุทโธในขณะที่เราดูลมหายใจเข้าออกแปลว่าเรากำลังเจริญสติให้เกิดขึ้น สตินะครับนะเราท่องพุทโธเนี่ยคือเราสกัดกั้นบาปอกุศลที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิด นะครับเราจะละบาปอกุศลที่เกิดขึ้นแล้วคือความฟุ้งซ่านความเกียจคร้านต่างๆนะครับ แล้วเราก็เจริญนะกุศลธรรมนะที่ยังไม่เกิดให้เกิดคือเราเจริญสติ แล้วเราก็เพียรรักษาสติที่เกิดแล้วนั่นก็คือพุทโธพุทโธนั่นเอง เมื่อเราขยันทำบ่อยๆนะด้วยความชอบความก้าวหน้าในอิทธิบาทสี่ อิทธิบาทสี่ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาคือเราทำแล้วเราไม่ท้อเราทำแล้วเราเห็นถึงนะความพัฒนาไป นะพุทโธพุทโธจากจิตที่มันดิ้นรนฟุ้งซ่านเกียจคร้าน นะบางทีเต็มไปด้วยความโกรธพยาบาทมันเริ่มค่อยเบาค่อยทุเลาลง เกิดเป็นความสงบมากขึ้นสติมากขึ้น นั่นแหละครับธรรมะภาคปฏิบัติซึ่งเราเริ่มที่จะเจริญสติปัฏฐานสี่ได้ดีขึ้น เจริญสัมมัปปธานสี่ได้ดีขึ้น มีอิทธิบาทสี่มากขึ้น จนกระทั่งเราเริ่มรู้สึกว่าดีขึ้นกว่าเก่า นะจาก วันที่แล้วสองวันที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วเดือนที่แล้ว เกิดความก้าวหน้าขึ้นในจิตใจฮะ วันนั้นคลิปนี้จึงมาชวนคุยกันว่า นะเครื่องมือวัดความก้าวหน้าทางธรรมวัดยังไง ก็ถ้าเราปฏิบัติไปแล้วเนี่ยนะจากจิตเราที่เคยฟุ้งซ่านจากจิตเราที่ไม่มีสติ เริ่มนะเขาเรียกว่ามีธรรมะที่เรียกว่าอินทรีย์ห้าเนี่ยนะเริ่มชัดเจนขึ้นมีพละห้า นะศรัทธาที่มาพร้อมๆกับปัญญา นะความเพียรที่มาพร้อมๆกับสมาธิและสติ อินทรีย์ห้าพละห้าเกิดขึ้นนะ อินทรีย์ห้าพละห้าเนี่ยครับคือธรรมะนะที่เราจะวัดความก้าวหน้าทางธรรมว่าขณะที่ใจเรามีกำลัง กำลังของศรัทธา วิริยะสติสมาธิปัญญาดีขึ้นไหม นะดีขึ้นกว่าตอนที่เริ่มแรกปฏิบัติธรรมไหม ถ้าเราเริ่มที่จะตั้งไข่ได้ นะตั้งไข่ปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยนะครับสามารถตั้งไข่ทางธรรมได้นะสำหรับมือใหม่ ถ้าเราทำไปถูกทางนะครับนะอาทิตย์ ต่อมาอาทิตย์ต่อมาอาทิตย์ต่อมาเดือนต่อมาเดือนต่อมาเดือนต่อมา ปีต่อมาอย่างเงี้ย นะเราเริ่มมองเห็นว่าจิตใจนะมีความสงบ จิตใจเริ่มมีพละกำลัง มีศรัทธาที่มาพร้อมกับปัญญา นะมีวิริยะความเพียรที่มาพร้อมกับสมาธิและมีสติรู้อยู่บ่อยๆ แล้วอินทรีย์ห้าพละห้านี่เริ่มมีกำลังจิต ธรรมะเริ่มเข้าสู่จิตใจนะจิตใจเริ่มมีธรรมะเป็นที่พึ่ง นี่แหละครับเครื่องมือวัดความก้าวหน้าทางธรรมนะครับฟังพี่นายก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ